กำลังเคลียร์ท่อน้ำขยับซ้ายเข้าริมฟุตบาทค่ะ เพราะด้านขวานี่คือไหล่ทาง จากเสารั้วบ้านไป เราเสารั้วหน้าบ้านอานะคะ เอ่อ ทะลุต่อไป บ้านอาฝังเสาหน้าบ้านทับแนว เอ่อ ฟุตบาทพอดีนะคะ เอ่อ แนวฟุตบาทที่จะทะลุไปก็คือเฉียด หน้าร้านปะยาง ทะลุระหว่าง เสาไฟฟ้าแรงสูง และอาจจะตรงกับแนวท่อค่ะ แนวท่อพักน้ำพอดี ช่างที่รับเหมากำลังเคลียร์แนวท่อประปาขยับซ้ายเข้าเขาสู่ริมฟุตบาทอยู่ค่ะ อาจจะฝังตื้นไปหน่อย เอ่อ ท่อประปาฝังตื้นไปหน่อย แล้วก็ท่อน้ำเสียก็ขุดตื้นไปหน่อย แต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาค่ะ เพราะว่า อันนี้เป็นที่พักอาศัยและขยับ ซ้ายเข้ามาบนฟุตบาท แล้วก็ เวลาประปามีปัญหาก็น่าจะแก้ไขได้ที่ริมฟุตบาทได้ง่ายค่ะ แล้วก็ห่างจากแนวไฟฟ้าค่ะ ไฟฟ้าที่ประมาณหนึ่งเมตรที่ฝังอยู่ใต้ กว้างหนึ่งเมตร แต่ลึกไม่รู้เท่าไหร่นะคะ แต่ต้องต่ำกว่าแนวท่อน้ำทิ้งตรงนี้ค่ะ อยู่ใต้ลึกฝั่งใต้นี้ ท่อ ท่อ ท่อสำหรับไฟแรงสูงที่ ส่งมาที่บนเสาไฟนี้ค่ะ ถูกฝังอยู่ใต้นี้ น่าจะอยู่ประมาณบริเวณนี้ค่ะ บริเวณแนวท่อประปา ใต้ท่อประปาฝั่งซ้ายน่าจะอยู่โซนนี้ค่ะ ท่อน้ำใหญ่นู้นไม่น่าจะมีปัญหาแล้วค่ะ เพราะ เอ่อ ท่อน้ำเมนใหญ่อยู่ไกล เอ่อ ระบบของไฟฟ้า ที่ ไฟฟ้าแรงสูงที่ต่อมาท่อขึ้นสูงตรงนี้นะคะ ห่างไกลไปแล้ว ไปอยู่ที่คู่ขนานเลนที่หนึ่งแล้วค่ะ อันนี้ประปาภูมิภาคเป็นท่อยางค่ะ ท่อ พี อี ป่ะ สีดำ สามารถขยับได้ใกล้ที่สุดก็คือชิดเสาไฟเลยค่ะ นี่บริเวณหน้าโรงงานอิฐมวลเบาค่ะ แต่ยังไม่ได้ แยก ท่อน้ำไปฝั่งขวา แล้วก็ท่อประปาก็ยังอยู่ในแนวริมฟุตบาทเช่นเดิมค่ะ ใช้ท่อขนาดใหญ่กว่าที่ ขนาดใหญ่พิเศษนะคะ ต่อหน้าโรงงานเพราะปริมาณน้ำมันเยอะกว่าค่ะ อัดปูนค่ะ อัดปูน รอคิวอัดปูนอยู่ เพื่อที่จะวางแผง แล้วก็เอาปูนเททับอีกรอบหนึ่งค่ะ เหลือแต่ท่อพักน้ำตรงนี้แล้วค่ะ หน้าบ้านเรา